สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตกันนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะก็คือตอนนี้ผมมีโครงการที่จะทำบ่อปลาใหม่นะครับผมก็คือว่า ปลาของผมเนี่ยมันมีจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็ บ่อเนี่ยเล็กแล้วก็ปลาเยอะ ผมก็เลย ขออนุมัตินะครับจากพ่อแม่นะครับในการขุดบ่อปลาใหม่นะตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ได้ประมาณ วันนี้วันที่ 4 แล้ว แล้วก็ผมได้ถ่ายคลิปไว้ในทุกๆวันนะครับ ที่ผม ขุดนะเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับ ว่าในแต่ละวันที่ผมทำมันเป็นยังไงบ้างมีอุปสรรคยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าบ่อตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงบ่อแล้ว นี่ครับ ครับผมบ่อที่ผมกำลังขุดกับน้องอยู่ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟบ่อใหม่นะครับ มีความลึกที่ผมจะขุดก็คือ 1 เมตรกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็น้องกำลังวัดว่าตอนนี้ลึกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 3 เมตร ยาว 3.5 เมตรนะครับ แล้วก็เราจะก่อขึ้นจากพื้นดินอีกเมตรหนึ่งรวมเป็นความลึก 2 เมตรนะครับ พอคำนวณมาแล้วเนี่ยเราจะได้น้ำประมาณ 20 กว่าตัน นะก็สามารถเลี้ยงปลาได้ มากขึ้นนะครับ ก็ ในทุกวันที่ขุดนะครับ อย่างที่บอกก็คือถ่ายคลิปไว้ทุกวันนะแล้วก็จะมาตัดให้ทุกคนได้ดูว่าการทำงานของเราเป็นยังไงสำหรับ 2 คนพี่น้องนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ วันนี้มาแค่อัปเดตกันนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนาน โอเคครับ ขออนุญาตไปขุดต่อละ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ See you.